มื้อวานนี้วันที่ 16 นะครับ มื้อวานวันครูนะครับ สำหรับครูที่มีอาชีพเป็นครูนะ ก็ได้รับการสรรเสริญเยินยอนะครับ สำหรับผมนะครับ ครูคนแรกของผมก็คือพ่อคือแม่นะครับ แต่ว่าแม่ได้เสียแล้ว เหลือแต่พ่อนะครับ <laughs> พ่อก็เป็นครูคนที่สองนะครับ ครูคนแรกก็เป็นแม่นั่นแหละเนาะนะครับ ครูคนที่สองก็เป็นพ่อนั่นแหละนะครับ ครูคนที่สามก็ครูที่ให้สอนให้วิชานะครับ วิชาความรู้ กอไก่กอกา มาก็เป็นครูที่ให้อาชีพนะครับ ครูที่ให้อาชีพนะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพทางด้านการถ่ายภาพนะครับ อาวุธคือกล้องนะครับ อีกอันหนึ่ง อาวุธอีกอันหนึ่งก็คือไมโครโฟนนี่แหละครับ ถ้าไมโครโฟนมาเนี่ยก็หลายอาจารย์นะครับ อาจารย์ที่ให้มาก็บ่ว่าสิเป็นทั้งอาจารย์สุขุม นวลสกุล อาจารย์สุรวงศ์ อาจารย์พนม ปรีเจริญหมู่นี้นะครับ แล้วก็ที่เรียนนำกันก็มีหลายคนอยู่นะครับ อันนี้ก็ขอสรรเสริญเยินยอ และอาชีพสุดท้ายที่มาจัดรายการครับ พี่อิทธิชัย ศรีวงศ์ชัยนะครับ หรือว่าอิทธิชัยคนโก้นี่แหละครับ อาจารย์ชัยกมลนะ ที่มีแนะนำวิธีการจัดรายการ สำหรับวันครูทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ กว่า 2,500 คนร่วมงานวันครูแห่งชาติสำหรับจังหวัดขอนแก่นนะครับ บุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดขอนแก่นมารวบรวมร่วมกันเป็นครั้งที่ 68 นะครับ ประจำปี 2567 ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ในวันครูแห่งชาติเมื่อวานนี้วันที่ 16 เนาะ วันที่ 16 มกราคมนี่แล้วนะครับ ผู้ลางคนก็ระลึกถึงครูบรรพบุรุษ พระคุณครูบูรพาจารย์ ส่งเสริมให้เชิดชูเกียรติวิชาชีพครูเนี่ยนะครับ เพราะว่าครูนี่ถือว่าเป็นอาชีพที่ถือว่าเป็นจำนวนหลายอยู่เด้ ข้าราชการครูนี่นะครับ ส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคี และก็ความร่วมมือเข้าใจดีระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพครูทางการศึกษานะครับ บ่แม่นเฉพาะครูอย่างเดียวเด้ เพราะว่ามันก็มีสายธุรการจั่งซี้นะ อยู่นำครูนะครับ ที่มีเฮ็ดงานเกี่ยวกับธุรการ เกี่ยวกับงานด้านต่างๆ ครูก็มีหน้าที่สอนซั้นเด้ แต่ว่าก็เฮ็ดหน้าที่เพิ่มอยู่เด้นะครับ เฮ็ดหน้าที่เพิ่มนะครับ หน้าที่นั่นหน้าที่นี่เกี่ยวกับทางด้านคุณภาพทางการศึกษานั่นนะ นะครับ ต้องเอาเอกสารมาให้ซุมเพิ่นที่ตรวจสอบทางการศึกษาเบิ่งนั่นนะ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านการศึกษานะครับ เอา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับครูดี สอนดี ศิษย์ดี เรียนดี มีความสุขนะ ในการจัดงานประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาติภายใต้แนวคิดนะครับ ที่ผมว่าเนื้อนี่แหละครับ ครูก็ดีนะครับ ศิษย์ก็ดี มีความสุขก็เรียนดีและมีความสุขเมื่อวานนี้ เพิ่นจัดงานอยู่ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการจัดงานพิธีงานวันครูจังหวัดขอนแก่นครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 ภายใต้แนวคิดเด้บัดนี้ภายใต้แนวคิดหรือว่าธีมของงานนี่แหละเพิ่นเอิ้นเนี่ยตัวแต่ละคนนี่ธีม <laughs> จัดธีมใดว่าซั่นว่า ก็คือภายใต้แนวคิดครูดีครูดีสอนดีศิษย์ดีเรียนดีมีความสุขนะภายในงานเพิ่นนะประธานก็เลยมอบรางวัลให้กับผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ได้รับรางวัลดีเด่นภายในงานวันครูจังหวัดขอนแก่นโดยมีดร.พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนแก่นนะครับ อันครูของโรงเรียนจากขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของ ที่ ขึ้นภายใต้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ก็มี อยู่26โรงเรียนเลยนะครับโรงเรียนดังๆโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยอยู่โรงเรียนพลอำเภอพลนะครับ เราก็เลยได้มา เว้าถึงสารของนายกรัฐมนตรีนายรัชพรวรรณคำศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นและก็รายได้งานคณะครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเพื่อระลึกถึงพระคุณครู บูรพาจารย์แล้วก็ส่งเสริมเชิดชูเกียรติวิชาชีพครูนะครับเพราะว่า เกียรติวิชาชีพนะครับแต่กี้ก็ ผู้ประกอบวิชาชีพครูแต่กี้นี่เรียน4ปีนะครับหรือว่าผู้ใดที่จบปริญญาตรีมาแน่ก็มาเป็นครูได้สอนได้นะครับครูจบคณะเกษตรศาสตร์มาก็สอนวิชาภาษาไทยก็มีเลยครูสอนเกษตรศาสตร์มาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ก็มีนะครับ จบอาชีวะมาจังซี่นะครับก็มาสอนวิชาภาษาอังกฤษก็มีสมัยตะกี้ครูมันขาดเนาะต้องไปเฮ็ดนะครับพอสอนได้ก็สอนไปตามคู่มือการสอนนั่นล่ะว่าซั่นว่าแต่ว่าความชำนาญมันบ่มีว่าที่นี่นะครับเพิ่นก็เลยมา มีวิชาชีพครูนะครับสำหรับแต่ละคนน่ะก็เรียนพวกเรียนครูนี่ต้องเรียน5ปีบ่ได้ครับบ่ได้เรียน4ปีคือปริญญาตรีทั่วไปนะครับแล้วก็ สำหรับวิชาชีพครูแล้วก็ส่งเสริมความสามัคคีคุณธรรมและมีความร่วมมือและมีความเข้าใจในระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพครูและวิชาชีพทางการศึกษาและก็กับประชาชนทั่วไปให้ดำรงไว้ซึ่ง ขนบธรรมเนียมประเพณีและก็วัฒนธรรมอันดีนะวัฒนธรรมอันดีงามของชาติและกิจกรรมประกอบไปด้วย พิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลพิธีบูชาบูรพาจารย์พิธีสวดคำฉันระลึกถึงพระครู บูรพาจารย์พิธีกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับมีการกล่าวคำปฏิญาณตนผมเนี่ยนะครับคือบ่มีหนอคำกล่าวปฏิญาณตน ของครูอยู่นี่ผมสิมาอ่านพี่น้องได้ฟังเนี่ยปฏิญาณตนแบบใดได้เฮ็ดตามคำปฏิญาณบ่นะครับแล้วก็พิธีมอบรางวัลให้กับผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลดีเด่นเนื่องในงานวันครูจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ละนะครับจัดมาได้68 ปีแล้วเด้68 เทื่อนะครับคนนึกว่ามามีปีละเทื่อเด้นะครับ68 ปีป้าดแม่มาตั้งแต่ตอนสมัยผมเกิดผมตัวนี้นะครับก่อนผมเกิดอีกเด้นะครับประจำปี 2567 นี่ละ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้มอบโล่เกียรติบัตรและเกียรติคุณให้แก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้มีความผลงานดีเด่นในการจัดงานครั้งนี้มีผู้มาร่วมงานทั้งหมด 2,500 คนเนี่ยแตกบึมบึมอยู่ศูนย์กาญจนานะครับ สำหรับการจัดงานวันครูเริ่มมา สำหรับมาจากการปรารภและการเรียกร้องของคณะครูจำนวนมากที่ต้องการให้มีการรำลึกถึงคุณ พระคุณของ บูรพาจารย์ของจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นจึงได้เสนอคณะรัฐมนตรีและอนุมัติกำหนดให้วันที่ 16 มกราคม 2505 นะ2500 เนี่ยนะครับโอ้ตั้งแต่ 2500 นะปีนี้ปี 67 กับ 67 ปี 68 ปีนะครับโอ้แสดงว่าจัดมาก่อนหน้านั้นตัวเทื่อนึงนะตัวนี้นะครับเพราะว่า 2500 นี่นะครับวันที่ 16 ตั้งแต่นั้นคันนับมาปีนี้ก็เป็น 67 นะครับแต่ว่าจัดงานเทื่อนี้เป็น 68 นะครับแต่ว่าต้องจัดงานมาเทื่อนึงแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันครูครั้งแรกเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันและงานวันครู 2566 เป็นครั้งที่ อันนี้เป็นครั้งที่ 68 โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณการจัดงานที่จากหลากหลายหน่วยงานในจังหวัดขอนแก่นนะครับแม่นอยู่ ผู้ที่ขายของให้กับ ทางด้านการศึกษาบ่ว่าสิเป็นร้านขายหนังสือนะครับบ่ว่าสิเป็นการร้านขายสมุดบ่ว่าสิเป็นร้านขายชุดกีฬาจังซี่นะครับเพิ่นก็ต้องมาสนับสนุนอยู่ตัว เพราะว่าทางด้านการศึกษานี่หลายเด้บ่ว่าสิเป็นปากกาดินสอหมู่นี่ก็แม่นหมดแล้วเนาะเขาขายให้นักเรียนนะก็ไปสนับสนุนให้โรงเรียนสหกรณ์โรงเรียนไปขายได้เงินมาก็ต้องมาแบ่งปันให้กับครูได้ไหมจักหน่อยได้ไหมเพื่อจัดงานรำลึกบูรพาการครูนะให้มันเกิดขึ้นให้เกิดความรักความเข้าใจเพราะว่า ผู้ลงคนก็เกษียณไปแล้ว ตัดขาดจากความเป็นครูก็บ่แม่นเด้เพราะว่าผู้ลงคนเพิ่นสอนมาตั้งแต่อายุ20 ปีจบปริญญาตรีมาก็สอบครูได้เลยเป็นครูเพิ่นก็ฝังรากลึกมาจนอายุ60 ปีเพิ่นก็เป็นครูคนเป็นครูนี่ก็เป็นตลอดเด้ผู้ลงคนก็ได้เนาะเป็นครูมาฮอดบ้านก็ยังเป็นครูอยู่เด้บังคับผัวอยู่บังคับลูกบังคับหลานอยู่ ให้เฮ็ดการบ้าน ผัวต้องทำการบ้านนะ ว่าซั่นนะครับ ผัวก็เลยต้องเฮ็ดการบ้าน หมู่ทั้งด้านจัดรายการก็ได้เมียครูคือกัน แต่ว่าข้าพเจ้าก็อยากได้อยู่นั่นละ แต่ว่าหากมันบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าหมู่ทั้งจัดรายการอยู่ทั้งชุมแพพุ้นละ ก็บอกว่าผมทำการบ้านทุกวันนะเพื่อน ว่าซั่นว่า โอ้ย ยินดีนำเด้อเพื่อนเด้อ สำหรับนายรัชพร วรรณคำ ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้เว้าฟังว่า ในนามคณะกรรมการจัดงานวันครูของจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 คณะครู คณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้ความกรุณาในการเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ การจัดงานครูเริ่มต้นจากการปรารภและการเรียกร้องของคณะครูจำนวนมาก ที่ต้องการให้มีการรำลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ ของพณจอมพล ป. พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น จึงได้เสนอให้คณะกรรมการ และก็คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2499 กำหนดวันที่ 16 มกราคม 2505 เป็นวันครูครั้งแรก เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน งานวันครู พ.ศ. 2563 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 64 นะ เอา สมมุติว่า 63 64 มันก็ต้อง 67 ตัวเนาะนะครับ งานวันครู พ.ศ. 2563 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 68 ซั่นตั๊วนะครับ 67 ผู้พิมพ์พิมพ์มาผิดเด้นี่นะ สำหรับรายการเฮาก็ตรวจทานข่าวในเด้อนะครับ นายรัชพรกล่าวอีกว่า การจัดงานวันครูครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อรำลึกถึงครูบาบูรพาจารย์ ส่งเสริมวิชาชีพ เชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ส่งเสริมความสามัคคีและความร่วมไม้ร่วมมือ และการเข้าใจกันอันดีระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษากับประชาชน และดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ว่าซั่นนะครับ พิธีกรรมประกอบไปด้วยพิธีส่งบูรพาบูชาบูรพาจารย์ พิธีสวดคำฉันท์ระลึกถึงพระคุณครูบูรพาจารย์ พิธีกล่าวคำปฏิญาณ กิจกรรมส่งเสริม และก็ยกย่องชูชีพวิชาชีพครู พิธีมอบรางวัลต่างๆ มอบรางวัลสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพเนาะ วิชาชีพไผวิชาชีพมันนะครับ แต่ว่าเขาก็ว่าอยู่เด้ ว่าครู สอนหรือว่าเป็นวัฒนธรรมก็ไม่รู้นะครับเด็กน้อยนี่บางเทื่อการร่วมกิจกรรมร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียนของประเทศไทยนี่ยังมีน้อยมากน้อย ผู้ลงคนก็ได้อยู่ได้ล่ะไปหาประกอบกิจกรรมหลายอยู่เด้เขาบอกว่าน้อยน้อยมากนะครับทำเป็นกลุ่มกับบางคนนี่ขนาดถามแท้ๆนะถามคำถามง่ายๆนี่นะเอาทุกคน นายกรัฐมนตรีชอบใครบ้างจังซี่นะ ใครบ้างที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่น้องชอบ ไล่เบิ่งให้ยกมือนี่ก็มิดอิ่มซิมนะครับ หรือว่าที่เงียบๆนี่ไม่ชอบรัฐมนตรีสักคนใช่ไหมจังซี่นะก็มิดอิ่มซิมอีก <laughs> นะมันก็มีอยู่เด้ที่สัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์มาผู้ร่วมกิจกรรม ของครูก็พยายามกระตุ้นนะครับให้คำถามง่ายๆเพื่อการกิจกรรมร่วมกัน นะครับเขาบอกว่าระหว่างครูกับนักเรียนนี่นะทำกิจกรรมร่วมกันคือปฏิสัมพันธ์นะยังหน่อยอยู่ว่านะครับปฏิสัมพันธ์ความร่วมมือการกิจกรรมนำกันน้อยการตอบคำถามการตั้งคำถามผู้ลางคนก็ บ่อยากถามบ่อยากตอบดอกว่าอันเว้าไปก็เดี๋ยวสิไปอันว่าเจ้าของเด่นกว่าผู้อื่น เด่นกว่าผู้อื่นก็เฮ็ดให้หมู่ซังหมู่ขี้เดียด <laughs> นะครับที่จริงมันบ่แม่นเด้อลูกหลานเอ้ยนะที่จริงนี่มีปัญหาหยังก็ถามนะครับไม่เข้าใจนะครับ น็อตนี่เป็นหยังมันจึงหมุนไปทางขวานี่อันทางซ้ายได้บ่ <laughs> ทางซ้ายได้บ่ครับครูอยากฮู้อยู่เด้ครูว่าซั่น ถามไปเปียงนะครับ ทางซ้ายก็ได้อยู่แต่ว่าส่วนมากมันเฮ็ดไปทางขวาก็เลยเฮ็ดทางขวาซั่นน่ะทางซ้ายมันก็มีเกลียวซ้ายเขาเอิ้นเกลียวซ้ายเกลียวพวกนี้มันสิเป็นเกลียวพิเศษเกลียวอย่างนึงครูเพิ่นก็สิตอบมาซั่นตัวนะครับฮู้เด้นะครับอย่างผมถามเนี่ยไมค์คอนเดนเซอร์กับไมค์ไดนามิกนี่ไมค์คอนเดนเซอร์มันคือดูดดีแท้ซั่นนะครับผมก็ถามไปตัว เว้าซั่นโอ้ก็แล้วแต่มันเหมาะกับงานถ้าเอาไมค์คอนเดนเซอร์นี่เสียงมันดูดดีๆนี่เอาไปวางไว้กลางแจ้งเสียงไก่ขันเสียงกบเขียดฮ้องมันก็ได้ยินนะท่านผู้ฟังที่ฟังรายการวิทยุมามันก็โอ้เพิ่นฟังมันก็หนวกหูเพิ่นซั่นนะ แทนที่สิได้ฟัง รายการของศักดิ์ไลน์กระจายข่าวอาศักอ่านข่าวให้พี่น้องฟังเสียงกบเสียงเขียดก็มา <laughs> มันก็เลยบ่มีสมาธิมันหลายเสียงโพดจังซี่นะครูมันก็สิตอบไปซั่นนะครับที่จริงเขาก็ถามนะแต่ที่จริงมันก็เริ่มจากครอบครัวพุ่นละเด็กน้อยมันมักถามสลอแฉแล ถามนั่นถามนี่เป็นไงบ้างแม่เป็นยังไงบ้างพ่อเป็นยังไงบ้างตา เป็นยังไงบ้างน้าจังซั่นมึงสิถามดูแท้กูรำคาญมันก็เริ่มจากนั้นเลยพอ ไปช็อตความคิดจังซั่น ไว้กับ เด็กน้อยเด็กน้อยก็เลยว่าโอ้บ่ถามดอกถามแล้วแล้วก็เว้าไปเฮ็ดให้อันเสียความบ่รู้สึก <laughs> เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยซุมื้อนี้มันคำว่าบูลลี่นี่มันเริ่มมาแล้วเด้นะครับเพราะว่าผมนี่เจอจากตัวเอง เนี่ยจากนักเรียนนี่เนาะแต่ว่าผมก็บ่ได้บูลลี่แบบว่าอย่าถามจังซี่นะ ถามไม่ได้เพราะว่า ผมไปบ้านไผ่นะครับ น้องจากโรงเรียนหนึ่งผมก็ผัดวางกล้องไว้นะครับ พอดีกล้องผมเป็นกล้องใหญ่ กล้องถ่ายวิดีโอ กล้องพานาโซนิกใหญ่ AC Cam เนี่ยนะครับ วางไว้ แต่ว่ามีอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็วางกล้องน้อยไว้นะ เขาก็เลยถามผมนะครับ ถามผมว่าอันกล้องใหญ่กับกล้องเล็กมันทำไมต่างกัน ผมก็เลยเปรียบเทียบง่ายๆให้แกฟัง มันก็เลยเกิดการแบบว่า เอ้า คุณลุงทำไมบูลลี่ผมนะ ผมก็สิว่าอยู่ดอกว่าน้องบูลลี่พี่ก่อนนะ ทำไมมาเรียกพี่ลุง <laughs> ผมสิว่าอยู่เด้ <laughs> นะครับ นี่ล่ะ มันบางเทื่อก็คำว่าบูลลี่เนาะ มันก็แบบว่าเฮาก็คือว่าง่ายๆว่าเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ เปรียบเทียบให้ฟัง แต่ว่าคำว่าเปรียบเทียบนี่ บางเทื่อพื้นฐานแต่ละคนมันบ่คือกันเด้นะครับ พื้นฐานแต่ละคนนี่เขาก็เอิ้นว่าแบ็กกราวด์ความรู้ที่เรียนมามันต่างกัน แต่ว่าผู้ที่เปรียบเทียบนี่ก็คือเพื่อที่อยากจะให้เข้าใจนะครับ การสนทนาบางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้ความรู้พื้นฐานของคนที่สนทนานะครับ เฮาก็เว้าแบบทางที่ดีก็เว้ากลางๆไว้นี่ล่ะ แต่ว่าผมก็อาจสิแล่นนำไปขอโทษเขา น้องเขาไปแล้วนะครับ เจ้าของบัดคายากงานอยู่ น้องพี่ขอโทษนะครับ พี่อยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าบูลลี่ ก็สิว่าอยู่ดอก แต่ว่าน้องเขาไปอาลาดแล้วนะ นั่นล่ะ มันก็เป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของครูกับนักเรียน ก็เลยเว้าวันครูที่ผ่านมาให้ฟัง แต่ว่าของจังหวัดขอนแก่นก็เลยมีวันครูดีๆอยู่ดอกนะ ภายใต้แนวคิดของครูดี สอนดี ศิษย์ดี เรียนดี มีความสุข นั่นคือเพื่อจะรำลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์นะครับ ส่งเสริมเชิดชูวันดีของวิชาชีพครูนะครับ ก็ขอขอบคุณอันคุณชูไทย วงศ์บุญมี ที่ส่งวันครูมาให้นะครับ